ดอกหนึ่ง งามเลยดอกเห็ดหนังไก่บักลายหนึ่ง เลือกเอาจ้ะ โอ้ยมัน ดอกงามๆนะจ้ะบ่เน่าดิ หนังไก่อีกแล้วจ้ะ ดอกนี้ได้บ่ได้อยู่งามอยู่ โอ้งาม มัน อุ้ย ดอกนี้เน่าจ้ะ นี่ได้บ่เนี่ย แห้งไหมจ้ะปลามันแห้งไหม แห้งเห็ดบ่เน่าด้วยจ้ะนี่ มองเดียว เดินเล่นในป่าด้วยจ้ะเด้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะไปเก็บเห็ดอีกนะคะ หน้าแดงเลยค่ะหน้าแดงเขาป้าค่ะ Go focus up your nest โอเค
Ja.
ยะ no go วิ
Ja.
หนังไก่จ้ะ หนังไก่ หนังไก่อีกแล้วจ้ะ ดอกนี้ได้บ่ได้อยู่งามอยู่ โอ้งาม เห็ดหนังไก่เห็ดหนังไก่ยังดอกงามๆหลายขนาดจ้ะ ก็เห็นขาวๆอยู่หม้องนี้คุณบ่ ขาวๆอยู่ไปเบิ่งดู ดอกนี้ได้บ่จ้ะ อ้าว ลม ลมพ่อแม่พี่น้อง
Går det bra?
ลมทับเห็ดมุนอุยปุย ฮะ
Går det bra?
ยา โอ้ยลมทับเห็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเจ็บขาแล้วก็ตาเห็ดว่าขวมดอกจ้ะแต่ว่าคน หัวเข่า ไข่อยุ่นดิน ไข่อยุ่นเป็นขีนมอดเนาะจ้ะหนาหยาหมอดนุ่มๆลมลงมากอะบ่เจ็บปานใด โอ้ย ไปเพื่อเห็ดทนได้จ้ะทนได้พ่อแม่พี่น้องดอกนึง เห็ดดอกนี่ดอกผึ้งหวานนะจ้ะ บานเพอเวอร์เลย เห็ดเน่าแล้วจ้ะปล่อย อุ้ยขาใหญ่ๆ ปล่อยจ้ะปล่อย
Ja.
อืม
Fikk jeg sår.
อืมหาดู โอ้ยยา เข้ามาหน้ามา โอ้ยควร
Jeg skrapte opp huden der.
อืมกิ่งไม้ควรเอาพริกซอบดอกนี่ได้ป่ะจ้ะบังดู อื ดอกงามๆพริกสอบ เห็ดหนังไก่จ้ะ หาเบิ่งต่ออีกเนาะ นี่เน่าแล้วจ้ะข้างนี้เน่าแล้ว โอ้ยไว้พี่น้องมา นี่ดอกหนึ่ง งามเลยดอกหนึ่ง ยางมา เห็ด ดอกงามๆจ้ะอู้ยสะอ่อน หาเบิ่งจ้ะ เขาเก็บเห็ดเนาะมื้อนี้เขาก็ เลิกงานบัดนี้ ตัดหญ้าแล้วจ้ะ ตัดหญ้ารอบบ้านไปเจอเห็ด เห็ดผึ้งขาลายไหมอยู่หน้าบ้านไหม ก็เลยอดเข้าป่าบ่ได้ก็เลยมาเข้าป่าค่ำๆจ้ะ ที่เขาก็ได้อยู่ ป่าค่ำๆเขาก็ได้อยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง เห็ดหนังไก่ด้วยจ้ะ ขาวเต็ม ขาวเต็มเลย เห็ดหนังไก่เป็นแถวจ้ะ ดู ได้ป่ะเนี่ย ได้อยู่จ้ะ เห็ดเห็ดผึ้งหวานมาเจอ เห็ดผึ้งหวานดอกงามๆหนังไก่ ออกเป็นแถว ดอกงามๆออกเป็นแถวเลยจ้ะเห็ด มันก็คือ เก็บจ้ะเก็บ ขาอวบๆเลยจ้ะ หนังไก่ หนังไก่ขาอวบๆเลย อืมคุณ ติดไปยากเลย
Nei, jeg kan ikke.
เสียเลยเสีย
Nei.
ใส่นางเฝ้าเห็ดอยู่จ้ะ อยู่ทั้งเนินอีกเป็น มัน อุ้ย ดอกนี่เน่าจ้ะ นี่ได้บ่เนี่ย แห้งไหมจ้ะปลามันแห้งไหม แห้งเห็ดบ่เน่าด้วยจ้ะนี่ มองเดียว มองเดียวจ้ะ ตัดขาเฮา ตัดขาตัดขาเห็ดหนังไก่ มันดอกมันแห้งเนาะดอกแห้งๆแต่ว่ามันบ่ได้แก่เด้จ้ะมึงเด้อ มันอ่อนอยู่เด้ แต่ว่ามันนั่นฝนบ่ตก อากาศแห้งๆสองสามมื้อจ้ะเห็ดก็แห้งบ่ใหญ่ บ่ใหญ่เบ็ดอากาศแห้งๆสองสามมื้อ เห็ดแห้งจ้ะ ร้อนๆพร้อม โอ้ยลวกจิ้มเจียวแซ่บขนาดได้เห็ดนี่ กินเห็ดกินแกงเห็ดสองสามมื้อเราจะกิน กินอาหารเย็นเขากับแกงเห็ดมาสามมื้อแล้ว แกงหม้อนั่นนี่ เหลืออีกสี่คาบแล้วจะกินไปสามเหลือเจ็ดคาบกินได้เจ็ดคาบจ้ะ เฮาเขาแช่ซองฟิตไว้แล้ว พักเบรกแกงเห็ดก่อนจ้ะบัดนี้สิไปกิน ลวกเห็ดจิ้มหรือว่าหนึ่ง นี่เห็ดเห็ดนี่ เห็ดนี่ย่างแซ่บเลยจ้ะ ลวกน้ำจิ้มแบบว่า เผ็ดๆเนาะเผ็ดๆเปรี้ยวๆอืม บอกว่าน้ำลายแตกในปลาเห็ดเลยจ้ะ ลองดู มุน เก็บเห็ดมื้อนี้ล้นกระต่ายอีกแล้วจ้ะ เสียดายพ่อแม่พี่น้อง มาเอามาเห็ดมันเฒ่าไหม เห็ดมันเฒ่ามันลบอยู่มอดไหมจ้ะกำลังขึ้นพ่อแม่พี่น้องเห็ด ปลามันแห้งอยู่ มันมาขึ้นบันไดจ้ะ อุ้ยพ่อแม่พี่น้องมา นี่ดอกหนึ่ง งามเลยดอกหนึ่ง ยางมา เห็ด ดอกงามๆจ้ะอุ้ยสะอ่อน หาเบิ่งจ้ะ เฮาเก็บเห็ดเนาะมื้อนี้เฮาก็ เลิกงานบัดนี้ ตัดหญ้าแล้วจ้ะ ตัดหญ้ารอบบ้านไปเจอเห็ด เห็ดผึ้งขาลายไหมอยู่หน้าบ้านไหม ก็เลยอดเข้าป่าบ่ได้ก็เลยมาเข้าป่าค่ำๆจ้ะ เดี๋ยวก็ได้อยู่ ป่าค่ำๆเฮาก็ได้อยู่จ้ะเห็ดหนังไก่บักลายหนึ่ง เลือกเอาจ้ะ โอ้ยมัน ดอกงามๆเลยจ้ะบ่เน่าดิ พอมันอัน มันแห้ง โอ้ยสอน จ้ะ เลือกเอาอันใดเน่าเฮาก็บ่เอานะจ้ะเนาะอันใด ดอกงามๆเฮาก็เอา เดี๋ยวค่อยไปตัดขาจ้ะ พี่น้องเฮามาหม้องนี้ยามใดมึงดู เห็ดมันแห้งตายไหมจ้ะโอ้ยบ่ได้เห็ดมันสิขึ้นบัดนี้มันถูกแดดเนาะ แห้งคาป่าแล้วจ้ะเห็ด เสียดายเนาะ แห้งคาป่าจ้ะเห็ดเห็ดขาสมแห้งคาป่า เสียดายแห้ง อัน เฮามาเบิ่ง เฮามาเบิ่งมาเบิ่งเห็ด เห็ดมันปูเด้อจ้ะเห็ด เห็ดมันปู ขาสมไหมจ้ะเห็ดมันปูน้ำตาลขาสมไหม เขามาเบิ่งไว้แต่น้อยๆพุ่นน่ะแต่มันกำลังออกงามๆบัดนี้ แห้งคาป่าไหมจ้ะ บ่ใหญ่แหมมันแห้งแหมโอ้ย บ่ได้กินปลาเนี่ยมายามใดก็แห้งคาป่าตลอด มันหลายอยู่ออกหลายอยู่แต่ว่ามันบ่ใหญ่จ้ะ มันมาแห้ง มันถูกแดดแห้งตายบ่ โอ้ยเสียดายเสียดาย มื้อนี้เราก็เลยได้เห็ดมันปูอุ้ย เสียดาย เสียดายเสียดายมื้อนี้เราก็ได้เห็ด หนังไก่จ้ะเห็ดหนังไก่มีแต่ดอกงามๆได้เห็ดหนังไก่กับเห็ดผึ้งหวานนิดหน่อยจ้ะ นี่แหละ พอแล้วจ้ะกลับบ้านแล้วจ้ะค่ำแล้วสองทุ่มแล้ว สองทุ่มแล้วจ้ะเดี๋ยวกลับบ้านแล้วจ้ะเพิ่งได้ลูกชายสิต้องไปมึงดู เห็ดแห้งแห้งคาป่าเลยจ้ะ โอ้เสียดาย นี่จ้ะเดี๋ยวกลับบ้านกันจ้ะไปกลับอยู่เนี่ยเนาะ ไปแล้วจ้ะกลับบ้านแล้วจ้ะ กลับบ้านแล้วได้เห็ด หนังไก่กับเห็ดผึ้งหวานจ้ะกลับบ้านละมื้อนี้ก็ได้ ค่ำแล้วจ้ะสองทุ่มละ มาเข้าป่าฮอดสองทุ่มได้มื้อนี้ บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ หนุ่มน้อยพาแม่เข้าป่าอีกแล้วค่ะ กลับบ้านกินข้าวแลงแล้วก็สินอนแล้วจ้ะ มื้ออื่นด้วยเนี่ยไปโรงเรียนอีกเอ้า ย่างมาเห็นเห็ดอีก เห็นเห็ดเขาก็เก็บนะจ๊ะ กลับบ้านนั่งได้เห็นเห็นเห็ดอีกอยู่ด้วยจ้ะ ไปแล้วไปแล้วลูกชาย